มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ แม่ย่าฉันลาวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนาแม่นบ่ กลับมาพร้อมซาเล้งคู่ใจค่ะ แล้วก็เอาซาเล้งผัวมา มื้อเช้าผัวขี่ซาเล้งไปเด้ พี่หมิวใส่น้ำก้น แต่ว่าแม่ย่าลาวมีของหลายค่ะ ของหลายหยังติ นี่ค่ะ หน่อไม้แม่ย่าก็หาสับเอาอยู่นาเด้นี่ หน่อไม้หลายคักๆ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ช่วงนี้หน้าฝนมันก็บ่อึดหน่อไม้ เพราะว่าหยังติ มื้ออื่นพวกฉันก็สิเดินทางลงไประยองแล้ว แม่ย่าก็ฟ้าววางแผนหาแนวอยากแนวกินแนวของต้อนไปเด้ หามีก็สิได้แต่หน่อไม้นั่นล่ะ ว่าซั่นแม่ย่าว่า กับบักนาวค่ะ หลังจากนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ได้ติดตั้งกล้องแล้ว กล้องวงจรปิดอยู่นาแล้วก็อยู่บ้าน สับ ก้อนแก้วก้อนคำ เพราะว่าหยัง ลูกเจ้ามาอยู่นำ เจ้าก็เฮ็ดจั่งซี้นะ โอ้ย กลับมาอยู่บ้านแล้วบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆ เด้อ ว่าซั่นว่า เวียกหลายงานหลาย หลาย หลาย ตำหน้าตำหลังอยู่แต่ละมื้อ เพราะว่าหยังว่าติ คันว่างจากงานหมู่นี้ก็ต้องมาเฮ็ดงานออนไลน์ซอยฉัน ก็ต้องมาเลี้ยงลูกซอยฉันจั่งซี้นะ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮานี่ โอ้ย บ่ได้ว่างเลย ผู้ใดสนใจกล้องวงจรปิดก็ติดต่ออ้ายก้อนแก้วก้อนคำได้เด้อ แล้วนางสิไปติดให้ แต่ว่าก็ต้องอยู่อ้อมๆ แอ้มๆ แถวนี้เด้ ตำบลโนนสมบูรณ์ ตำบลนั่นโนนนี่ อ้อมๆ แอ้มๆ แต่ว่าคันไกลบ่ไปเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้พิกัดกล้องวงจรปิดก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย กะซั้นก็ไปที่ตะกร้าต่อๆ ดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อ บอกเลยว่าซุมื้อนี้กล้องวงจรปิดสำคัญเด้หญิง เพราะว่าหยังติ ซุมื้อนี้โอ้ย ขโมยขโจรบ้านเฮาหลายแฮง ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ กะยามันหลายเนาะ มีไว้ก็อุ่นใจคือกัน ถึงแม้ว่ามันก็บ่ได้ซอยหยังได้หลายดอก แต่มันก็ได้ฮู้ได้เห็นไงว่าผู้ใดขึ้นเฮือนขึ้นบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ ถึงแม้ว่าเวลานั้นมันสิเอาไปแล้ว เฮาเอาคืนบ่ได้ก็ตาม <laughs> หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เฮือนของเฮา เด็กชายโตตุนก็ได้ตื่นแล้วครับ และนี่แม่เอาใส่เข่งอยู่ดีดี แต่ละมื้อแต่ละเว็น รถเข็นที่พานั่งก็บ่นั่งแล้วเด้ เพราะว่าหยังติ ตอนนี้ลูกยืนได้เองแล้วนะแม่ ปีนป่ายได้แล้ว แต่ว่าคันได้นั่งเข่งแบบนี้อยู่ดีบักคัก แต่ละมื้อแต่ละเว็น และนี่อยากมาเล่นนำพี่หมิวเด้ บัดนี้พี่หมิวเพิ่นก็เล่นกับเพื่อนแฝดของเพิ่น ฉันสิเว้าวีรกรรมของลูกสาวฉันก่อนหน้านี้ให้ฟังหญิง ก่อนหน้านี้เพิ่นทะเลาะกับเพื่อนเพิ่นเด้ เพราะว่าหยังติ ก็มีปัญหากันเด็กน้อยนั่นล่ะ เพื่อนเพิ่นก็สิฟีลหวงเพิ่นหวงน้องหมิวน่ะนะ ว่าน้องหมิวไปเล่นกับหมู่ที่อยู่โรงเรียน เพราะว่าเพื่อนแฝดนะ เพิ่นสิเรียนอยู่บ้านจั่งซี้นะ เรียนโรงเรียนอยู่นำบ้าน แต่ว่าน้องหมิวก็เล่นนำเพิ่นคือเก่า แต่ว่าก็สิมีเข้าใจผิดประมาณว่าญาติเพื่อนกันจั่งซี้ล่ะ <laughs> แล้วก็เฮ็ดให้ทะเลาะกัน แล้วก็บ่เล่นนำกัน บ่เล่นนำกันเป็น 2 อาทิตย์เลยเด้ แล้วใดๆ คือบาดนี้น้องหมิวเนาะ มันก็ลูกฉันคักๆ เนาะ มันก็คนมักหมู่เนาะหญิง 2 อาทิตย์ที่บ่ได้ไปเล่นนำหมู่ก็คิดฮอดเด้ แล้วบัดนี้ฉันก็ซื้อหมึกกรุบมาให้ตาโลตัสแม่นบ่ เอามาฝากนาง เพิ่นได้หมึกกรุบใส่ตะแกรงรถ เพิ่นก็หันมาบอกฉันแล้วก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่ขออนุญาตไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม ฉันก็เลยว่า เอ้า ไหนว่าทะเลาะกับเพื่อนไม่ไปเล่นกับเพื่อน ไม่ ไม่ หนูจะลองไปขออนุญาตเขาดูว่าถ้าเขาให้เล่นด้วยหนูก็เล่น ถ้าเขาไม่ให้เล่นด้วยหนูก็กลับมาเล่นกับแม่กับน้อง ฉันเลยว่าโอเค โอเค ระหว่างที่มันจูงจักรยานไปน่ะหญิง ฉันก็แอบฟังมันอยู่เด้ แล้วสักพักพอแต่ไปฮอดหมู่แม่นบ่ เพิ่นก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ อุ๋มอิ๋มออมแอม เฮาขอเล่นนำได้บ่ สองแฝดหันมาว่าจั่งใดฮู้บ่ อ้าว หมิวหมิว เฮาว่าสิไปเอิ้นโตพอดี หมิวหมิวฮู้บ่ แล้วก็เว้าอยู่หั่นล่ะเพื่อนแฝดน่ะ หมิวหมิวฮู้บ่ เฮาว่าสิไปหาโตอยู่เด้ หมิวหมิวฮู้บ่ เฮาว่าสิไปเอิ้นโต โอ้ย สูเด็กน้อย 9 ขวบซุมื้อนี้มันพากันฮู้จักเว้า พากันฮู้จักแหลเป็นเนาะ แล้วมันก็เว้ากันนะ เท่าที่ฉันจอบฟังเนาะ ฉันก็คิดฮอดเธอคือกัน ว่าซั่นว่า มิวมิวว่า เออ ฉันก็คิดฮอดเธอ เพื่อนแฝดสองคนว่า <laughs> ใดๆ คือความเป็นหมู่เนาะ แม่นสิเข้าใจผิด แม่นสิซังกันส่ำใดก็คิดฮอดกัน เพราะว่ามันเคยเล่นนำกันจังซี้แหมหญิง ฉันก็ปล่อยให้ไปเล่นนำหมู่จนหัวหลิกหัวแหลมแม่นบ่ 6 โมงครึ่งจนตะเว็นสิตกดิน ฉันเลยว่ามา มา มาเบิ่งน้อง มาเบิ่งน้อง มาเบิ่งน้องไว้ถ่าแม่ แล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบใน เพราะว่าหยังติ เพิ่นก็จ่มตั้งแต่เลิกเรียนแล้วล่ะ แม่หนูไม่ได้กินผัดสปาเกตตี้ฝีมือแม่นานแล้วนะ ก็เลยแล่นตำเข้าครัวไปเฮ็ดให้ลูกสาวคนโตกินนั่นล่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่กินหยังว่าติ ฉันได้น่องเป็ดมาแต่ตลาด มาแต่โลตัส สองน่อง แม่ย่าก็สิทำการลาบค่ะ เพราะว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็คิดอยาก ลาบเป็ดมื้อนี้ก็สิเป็นสูตรง่ายๆ ฝีมือแม่ย่าคือเก่า แต่ว่าบอกเลยว่าแซ่บจนได้เลียแขนศอกค่ะ <laughs> ลาบเป็ดก็ต้องกินกับทอดใบบักกูดกับพริกทอด แล้วก็ใบบักมี่ทอดค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ใบบักมี่บ่มี เพราะว่าแม่ย่าว่าจั่งใดฮู้บ่ กินส่ำนี้ล่ะ คร้านเก็บ แล้วก็สิต้มน้ำซุปกินพร้อมเด้ เพราะว่าหยังติ น้ำซุปเฮาก็เหลือจากต้มกระดูก กระดูกที่แล่เป็ดออกมานั่นล่ะ นี่กับข้าวแลงๆ นี่ก็มีส่ำนี่ล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนี่เจริญอาหารนี่คือเก่า และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวที่จริงใจ มาบอกเรื่องที่ใช้ครีมเด้อจ้า ใช้มา 10 วันแล้ว ใช้ดีจริงๆ เด้อ เมื่อก่อนใช้แต่ครีมของที่ขายในเจ็ด พอได้ลองโฟมล้างหน้าน้ำตบครีมที่คุณดุจแนะนำ รู้สึกว่าตัวเองหน้านุ่ม ทาแป้งก็เข้าหน้า วงเล็บทาแป้งฝุ่นเด้อ ล่าสุดเพื่อนร่วมงานก็ทักว่าทำไมหน้าดีใช้ครีมอะไร ว่าซั่นว่า เพื่อนร่วมงานก็สิจัดนำเด้บัดนี้ อุ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย